วันนี้เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ มาเจอ เอฟ ซี มาจากไหนเนาะ วันนี้เดินทางมา
น่าน่าซื้อวะ
สวัสดีครับมาจากไหนเนาะนี่ครับมาหลวงปู่
ครับโอ้มาจากลำดวนสุรินทร์
ค่ะ
ลำดวน
ครับ
จากลำดวนกำลังมองหา
โอ้มาขอเลข
ขอเลขนี่
เลขอยู่นี่
มาขอเลข
ว่าจะเอาสามตัวตรงอยู่นี่
อันนี้ก็จะมาถ่ายทำเลขเหมือนกันด้วยนี่
อ๋อ
<laughs> บ้านไหนเนาะลำดวนเนี่ย
บ้านตะเปียงเตีย
ตะเปียงเตียค่ะ
โอ้ตะเปียงเตีย สงสัยเตียเยอะหนึ่งนานตะเปียงเตียนะ
เคยเตียเมียนตะชั่วโมงไปเดิมเมียนให้ไปเดิมเมียเมียนอันนี้
เอามีอะไรถามถามเลย
มาจากตะเปียงเตียเด้อนี่ เอฟ ซี นะครับ ลำดวนเมื่อวานนี้ก็ไปลำดวนอยู่
อ๋อทำไมดับอีก
ไปตามเลขอันนั้นนะกระดูกพันปี
หมายเลขอะไรลำดวน
อ่าได้ได้ยังไงพี่
ได้อะไรมา
ได้อะไร
น่าจะห้าศูนย์
หาศูนย์ตัวเดียว
ห้าศูนย์กับ เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดโอ้ออกเมื่อคืนนี่เนาะเก้าหนึ่งเจ็ด
ใช่
ก็
หนึ่งเจ็ดยังเลียวอยู่ไหม
โอ้นั่นแม่นวะ
จ้า
ใช่
แสดงว่าเต็มเต็มนะจอ
อืม
เต็มเลย
เอามา
หนึ่งเจ็ดกับสามสองเมื่อคืน
แม่นจริงๆก็เลขหลวงปู่นี่แหละรอรุ่นเลขหลวงปู่เนาะ
เลขหนึ่งสองสาม
จ้า กำลังจ้องอยู่เนี่ย
กำลังจ้องดูว่าได้ตัวไหนนอ ดูครับ
เก้าศูนย์เก้าเนี่ย
ดู ดูท่านั่งจ้องเลขนะครับ เอฟ ซี จุดจุดเอา <laughs> จะนอนก็ไม่นอนจะนั่งก็ไม่นั่งนะเอาแบบธรรมชาติ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เอาแบบนี้แหละเผื่อมันถูกเราปูให้
เอา ถ้าถูกนี่รำเลยนะเนี่ย
ลำเลยแหละ
ให้ปู่สงสารดูลูกหลานมาทำสิน่าสงสาร
ปู่สงสารลูกหลานมาตั้งไกล
อืม
ทำไม
ถูกสามตัวตรงกับมาอีกแล้วเนาะ
เนี่ย
มาตั้งไกลเนาะ
เก้าศูนย์เก้า
ต่อ
เก้าศูนย์เก้า
มา เก้าศูนย์เก้าเหรอ
จ้า
โอ้เอาเลยเก่าเลยมึง
จ้ะ
ว่าทำไมวนไปวนมาแต่เก้านี่เนาะ
เออมันก็กลับมาจากหกก็เป็นเก้านั่นแหละ
อืม
เยซูเยซูเอาให้มันค่อยหายก่อนค่อย
เออเลยเก่าเลย
ให้มันให้มัน
มันจริงไหมเออจริง
จริง
จริงนั่นเก้าเต็มเต็ม
เคยมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
มันลงเดี๋ยวเก้าเก้าอยู่นั่นเองเห็นไหมเก้าเก้าเลยนะ
อู้มาบ่อยอยู่ค่ะ
เก้าศูนย์เก้ามาบ่อย
จ้า
ค่ะ
ปีนี้สามสี่รอบแล้ว
มาบ่อยก็ถูกบ่อยอยู่
ถูกไหมมาทุกครั้งถูก
แต่ถูกไม่เยอะ
อืม
ไม่กล้าเสี่ยง
ไม่กล้าเสียซื้อนิดๆหน่อยๆใช่
หลวงปู่ไม่ให้เยอะถ้าซื้อเยอะก็ไม่ถูกอยู่เนาะ
ใช่
อะ
ต้อง
ไม่มีมีทุน
แต่รอบนี้แหละหลวงปู่เอาไปเลยเป็นล้าน
เอาไว้ตรงนั้นเลยให้คนอื่นเข้ามาเขาจะได้โชคด้วยกับเรา
ออกนี่ก็ไปเอาเลยนั่นเขานั่งรอแล้ว
อยู่บ้านตะเปียงเตี้ยเลยบ่ครับหรือว่า
จ้า
จ้า
เลย
ตำบลตะเปียงเตี้ยอ๋อ
จ้า
ถ้าออกอาจารย์หญิง
อาจารย์อะไรนะชื่ออาจารย์อะไร
คือหลัง
อาจารย์อาจารย์นะ
ไม่คือหลัง
คืออยู่อาจารย์
โอ้
อาจารย์อาจารย์
ไม่ใช่อาจารย์ค่ะลูกศิษย์หลวงพ่อสวง
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์หลวงปู่สวงนะครับอ่ะ มาขอหลวงปู่
ลาหลวงปู่กลับบ้านแล้วค่ะ
ได้เลขจะกลับเลยบ่นี่
จ้
จ้า
อ่าเดินตรวจก่อนค่ะเดิน
า
เลขเลขอะไรนะเลขอะไรนะว่ากัน
เดิน
เก้าศูนย์เก้า
เขียนด้วย
เก้าศูนย์เก้าค่ะ
เยส
อาเจ้าของเขาช่วยดูหน่อยอ่ะ
อ๋อ
เก้า
จะดับเลย
นะอาจารย์ไปแล้ว
อะไร
เอา
เฮ้ยแอบยังมุดก็เฟส
เก้าศูนย์เก้านะครับเอฟ ซี ดูกัน
เอาบอกบอก
เพื่อมีโชคด้วยกันเลย เอฟซี
จ้า
ครับ
เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้เลยให้คนอื่นเขามีโชคกับเราเลย
เพื่อมี
เก้า
อ่าอย่าลืมติดตามช่องคุมทรัพย์พญานาคเด้อทาง YouTube ทางเพจ
เอาคุณทัพพญานาคเนาะ
และที่อีสานนิวและก็ ทิศพันธ์พารวยนะครับอ่ะ
นั่นแหละครับ
จ้า
อย่าลืมเก้าเก้าเลยนะ
ใช่
เก้าศูนย์เก้านะครับโอ้
เอาเก้าเก้าหกหก
เก้าเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เก้ากับหกตัวเดียวกันเลยนะครับอ่ะ
เก้าตัวเดียวกัน
เลขหลวงปู่จะมีเก้ากับหกตัวเดียวกันแปดกับสามตัวเดียวกันนะครับ เอฟ ซี นะครับอันนี้เก้าศูนย์เก้าอาจจะเป็น เก้าศูนย์หกก็ได้นะหรือว่าจะเป็น หกศูนย์เก้าก็ได้นะครับเป็นแนวทางใน เอฟ ซี นะครับชัดๆนะครับ ตัวเลขเด้อนี่ครับ เอฟ ซี สายบุญลูกศิษย์ลูกหามาจากลำดวนมาจุดเลขโคหลวงปู่นะครับวันนี้นะครับมาเจอพอดีเลยครับสาธุสาธุเห็นนะครับ ชัดจะบาดเชนเลยครับอ่ะ เอฟ ซี ได้แล้วครับนะครับเนี่ย เอฟ ซี น่าจะไปซื้อลอตเตอรี่แล้วนะครับตามไปดู แสดงจะไปซื้อแล้วนะครับนะ สาธุสาธุ อ่ะแอดพาไปเดินไปดูที่ ขึ้นไปไหว้ที่กระท่อมยังครับ นะครับ กระท่อมหลวงปู่นะครับแล้วมันตามไปดูที่ กระท่อมละสังขารนะครับอยู่นี่นะครับ
ชุบลานเพื่อเล็กเบอร์ซอนโฮ
สาธุ
อะไรเลยไก
นี่ครับก็มีไฟ
ดังมาเด้อหลวงปู่สาธุ
สาธุ ถูกรางวัลใหญ่ๆ
โอ้ยจบละปู
พลาดได้ยังไงเนาะซีซองเนี่ย
ไม่มาช้างวดที่แล้วไม่ได้มา
มาช้า ถ้ามาคงจะเรียบร้อยเลยเนาะ
จ้า
เจ้าของกระท่อมเขาว่าหลวงปู่ฝากเข้าฟันให้ตักน้ำใส่องค์นี่แหละ คนถูกกันเต็มเนี่ย
อืมเออ
เขาฝันนะครับ
ฝัน
หลวงปู่ให้ตักน้ำใส่องค์นี่แหละ
อุ้ยเดี๋ยวมันออกสองห้าสี่สามนะ
นะครับเต็มเต็มเลยนะครับ
เอ้ยเอ้ยมาหาทายมาเดี๋ยว
นี่ครับไฟที่ไม่มีวันดับของหลวงปู่สวงนะครับ เอฟ ซี ที่นี่มีที่เดียวนะครับ ไม่มีดับนะครับที่นี่ที่เดียวไม่มีดับแล้วก็ ตั้งแต่หลวงปู่สวงท่านละสังขาร ก็ไม่มีดับเลยไฟก็ ต่อมาตลอด จึงมี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็มาช่วยค่าฟื้นนะครับเพื่อต่อให้หลวงปู่ต่อตลอดนะครับ ให้เป็นประเพณีอยู่ตลอด ถ้าใครไม่เชื่อถ้าใครไม่เชื่อว่าไฟดับ เป็นการแสดงให้มาดูเลยนะครับกลางคืนมาดูเอฟมาดูได้เลยถ้า ดับจริงก็ถ่ายรูปให้เอสดูนะครับ เอสก็เคยมาดูแล้วเวลาฝนตกหนักๆก็ไม่ดับนะครับ นี่ก็เป็นการต่อไฟให้หลวงปู่ ไฟไม่เคยดับนะตั้งแต่หลวงปู่ยัง ตอนที่ท่านยังไม่ละสังขารก็มาตลอดเลยไฟ
อ๋อ
ไม่เคยดับเลยนะครับเนี่ย
เหรอคะ
จะไม่เคยดับเลย
อืม
ฝนตกขนาดไหนก็ไม่ดับ
ลูกหลานมีโชคมีลาภปังรวยๆสาธุ
จะซื้อตัวไหน
ไม่รู้เลยโลเล
เอาไม่ชอบบอกเก้าศูนย์เนี่ย
ชอบอยู่
อ่า
ชอบหมดเลย
ไม่ใช่เห็นเลขออกไปแล้วก็ไม่เอานะระวัง
ก็นั่นแหละ
นะครับเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
ครับ นะครับ เลขหลวงปู่ นี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งว่าวก็จะมีว่าว ใหญ่อยู่ด้านหลังกระท่อมนะ ก็จะมี เอฟ ซี มา ตลอดนะครับมีคนมานั่งสมาธิมาขอพรหลวงปู่ ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ที่มาติดให้หลวงปู่นะครับ มีแม่ ช่วยมาเลยอาจจะมา กำลังสั่งซื้ออยู่นะครับมาเมื่อไรเดี๋ยวแอมมาตั้งให้นะครับ น่าจะได้สองโหลดนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่แอดจะมาถ้ามีปัจจัยก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับตรงไหนที่มืดตรงไหนที่หมดอายุในการใช้งานก็จะ เอายี่ห้อดีๆมาแล้วมาเปลี่ยนให้นะครับเพื่อจะได้นานๆหน่อยนะครับอันนี้น่าจะ สี่ห้า ปีแล้วนานนะครับคุ้มแล้วนะครับ มันก็เสื่อมบางทีมันอยู่ไม่ไม่สว่างถึงเช้าก็มีนะครับ โอ้นก วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่คือ ด้านหลังกระท่อมละสังขารหลวงปู่ ด้านหลังก็จะมีต้นมะขามนะใครก็มาก็มานั่ง เล่นได้ที่ได้นะครับอาจจะมาขอเลขที่ต้นมะขาม นกอะไรมาร้อง ด้านหลังก็จะมีที่นั่งเล่นนะครับ นี่นะครับกระท่อมละสังขาร หลวงปู่ ตรงนี้จะมีคำว่าห้ามสูบบุหรี่เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ก็อย่าไปมาสูบนะแล้วกันนะครับ ขออธิบายเรื่องว่าวนิดนึงนะ ว่าวหลวงปู่ที่ถวายหลวงปู่จริงๆก็จะเป็นว่าว ผ้าเหมือนจีวรกับผ้าขาว กับชุดขาวนะครับ ถ้าจะเป็นสีแบบนี้นะครับไม่นิยมนะครับ นะครับบางคนก็เอามา สีที่ไม่ใช่หลวงปู่ชอบนะหลวงปู่ชอบจะสีขาวนะครับจะเล็กก็ไม่เป็นไรนะครับ กับสีจีวรนะครับที่ท่านชอบนะครับ นะครับก็เอามาเขียนชื่อแล้วก็อธิษฐานถวายหลวงปู่ ถวายหลวงปู่ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำหลวงปู่นะครับ
ตามหลักข้างหน้าทั้งอะไรนี่แบบไหน
ได้เลขไหมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ได้เลขโชคลาภไหมครับหลวงปู่วันนี้
ยังไม่ได้ครับ
เดินทางมาไกล
มาไกลครับ มาจากเมื่อกี้ก็ไปนู่นมาเลยวัดไทยพัฒนา
มา มาจากไทยพัฒนา
เออ
แล้ว
แต่ก็แวะมานี่ก่อน
แล้วก็ไปเกี่ยวกับกรุงเทพไงก็เลย
โอ้ยมาจากกรุงเทพป่ะพี่เนี่ย
ครับ
โอ้มาไกลตัวเนี่ย
มาไกลอยู่
มาจากกรุงเทพนะครับเดินมาขอพรหลวงปู่ มากี่ครั้งแล้วครับ
เพิ่งมานี่ครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
อ๋อ หลวงปู่ถ้าใครมาครั้งแรกนี่จะได้รางวัลใหญ่เมื่อกี้ได้ได้ตัวไหนไหมครับขอ
มา โอ้ยังยังไม่ได้ขอเลยครับไม่ขอให้ไป ตาม <laughs> ขอขอ
ขอการงาน
ขอแต่ว่าให้ให้โชคดี
คอยโชคดีซื้ออะไรก็ได้คอยคอยถูก
นะ ครับครับ
นะครับซื้ออะไรก็ได้คอยถูกส่วนใหญ่คนมาครั้งแรกนี่จะ
อ่า
มานอยู่ <laughs> หลวงปู่จะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงหรือการงาน
ครับ
อืม มาจากกรุงเทพมาตั้ง
ไป ไปพัฒนาสี่ครั้งแล้วยังไม่เคยแวะมาทางนี้เลย
เป็นครั้งแรก
ก็เลยชวน
นี่เป็น
ที่มาที่นี่
มาไงเมื่อกี้ขี่รถผ่านมายังไงขากลับเราก็แวะอยู่กันเลยเพราะว่าขี่รถผ่านไปแล้วไง
ครั้งแรกมา อืม
เป็นยังไงบ้างครับมาที่นี่รู้สึก
ครับก็
แตกต่างกันไหม
แตกต่างกันนะ
คนลุกอยู่เนาะ
คนลุกเลยใช่ครับ
ที่นี่จะมีคนลุกเยอะกว่าเยอะนะ
ใช่
สัมผัสได้นะครับที่นี่ เหมือนกับท่านจะอยู่แถวๆนี้เนาะ หลายคนหลายท่านก็อันเดียวกันนะครับที่มาที่นี่
ใช่
เพราะสถานที่ของท่านเป็นที่รักสังขารเนาะ จิตของท่านจะอยู่ ดูแลลูกศิษย์ลูกหาแถวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอ่ะ โอเคครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เลขที่ได้ก็คือเมื่อสักครู่นี้ เก้าศูนย์เก้านะครับเก้าศูนย์เก้าที่สายบุญมาจากตำเปียงเตียจุดขอหลวงปู่เก้าศูนย์เก้าอย่าลืมนะครับอ่ะขออนุญาตลำลากันไปนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านร่ำรวยเฮงๆปังๆขอบคุณครับสวัสดีครับผม